ทุกท่านครับ หัวข้อของผมคืออะไรครับ ตามหลักอาชญาวิทยาเนี่ย ตามหลักอาชญาวิทยา คุณติดคุกแล้ว นะครับคนร้ายย่อมทิ้ง ร่องรอยไว้เสมอผบ.ตร.กล่าวไว้ ทำไมผมจึงพูดคำนี้ ทำไมผมจึงบอกว่าอาชญาวิทยาคุณติดคุกแล้วหลักอาชญาวิทยาคุณติดคุกแล้ว ถูกต้องครับรอยนิ้วมือ1ครับ เส้นผม2ครับ นะอันนี้หมายว่าเป็นหลักฐานที่มันเชื่อมโยง การสัมภาษณ์หรือร่องรอยการสัมภาษณ์พฤติกรรมต่างๆตามหลักอาชญาวิทยาเนี่ยคนร้าย มักจะทิ้งร่องรอยไว้เสมอ นี่คือเรื่องจริง ย้อนเวลากลับไปเมื่อกี้นี้ได้ฟังคลิปของคุณจอนนี่น้องจอนนี่ แฟมิลี่ที่มีการวิเคราะห์ คลิปเสียงหนึ่งที่ร้องห่มร้องไห้ นั่นแหละ ทุกท่านได้ยินเสียงไหมครับ เสียงร้องไห้ของผู้ชายบางคน และ การพูดสัมภาษณ์ ของผู้ชายบางคน คนร้ายเป็นคนนี้ มันอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละนะครับมันอย่างนี้งั้นอายุประมาณนี้จะสกัดจับต้องจับได้แน่นอน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> ทุกท่าน นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่ ภาษาในหลักอาชญาวิทยาบางอย่าง มันเป็นการ มันมีการตั้งคำถามว่าทำไม คนคนหนึ่งที่อ้างตนว่าตัวเองมิได้เป็นคนร้าย แต่เหตุไฉนจึงรู้ข้อมูล ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญ ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญนะครับผมย้ำนะครับ เป็นข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคนร้ายแต่ไม่มีการ ให้การกับชั้นพนักงานสอบสวนไว้ ทำไม คนอื่นหากันแทบตายไม่เจอทำไมคนคนนี้เจอคนแรก เจอคนแรกไม่พอนะฮะ เจอคนแรกไม่พอนะครับ กลับพูดถึงรูปพรรณสันฐานของคนร้ายด้วย รู้ได้ยังไงคำถาม ทำไมจึงรู้ได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่สังคมอย่าว่าแต่ตำรวจเลย แม้แต่ตัวผมเองก็สงสัยว่าคุณรู้ได้ยังไงสังคมคิดแล้วเอ๊ะทำไมรู้ได้ยังไงแล้วทำไมจึงไม่บอกตำรวจ ถ้าบอกตำรวจเร็วกว่านี้ คนเสียชีวิตอาจจะไม่เสียชีวิตหรือไม่ และ ประกอบกับอันอื่นๆทั้งหมดเลยหลักฐานอื่นทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นผมเอ่ยลายนิ้วมือเอ่ย อะไร อุปกรณ์ต่างๆเอ่ยบทสัมภาษณ์เอ่ย นะฮะทุกอย่างมันประจวบเหมาะ วันนี้มีการออกมาพูดมีคนบางคนออกมาพูดในลักษณะทอดอะไร ทอดอะไร คือ ไม่รู้ชะตากรรมแล้วนะ ผู้ใดจะไปก็ไปโลดเด้อ ผู้ใดจะอยู่ก็อยู่เด้อ ผู้ใดจะไปก็ไปเด้อ นี่คือสิ่งที่มันกำลังพรั่งพรู หรือล้นออกมาจากหัวใจ นี่คือสิ่งที่คือความรู้สึกของคนที่กำลัง คุณเข้าใจคำว่าคนกำลังใกล้จะตายไหม คนกำลังใกล้ตายมักจะไม่ค่อยโกหกแล้ว คนใกล้ตายจะไม่โกหกแล้วและการพูดจาในคลิปบางคลิปของใครบางคนนั้น เริ่มมีเหตุผลมากขึ้น ทุกท่านสังเกตไหมครับคลิปล่าสุดที่ผมดู ที่มีผู้ชายคนหนึ่งไลฟ์ตอนกลางคืน เมาหรือเปล่าหรือไม่เมาหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบ แต่น้ำเสียงถ้อยคำ และวาจาเริ่มยอมรับความจริง ความโอหังความอหังกาเริ่มลดน้อยถอยลงหลังจากสืบพยาน ทุกท่านครับ แม้แต่มีคนไปแหย่เขาให้กำลังใจเขาเกี่ยวกับคดีความเขาก็ยังบอกว่า ไม่คุยเรื่องคดี ขอเล่าเหตุการณ์ นะครับขอเล่าเหตุการณ์ย้อนหลังถึงความประพฤติพฤติกรรมของยูทูบเบอร์ของแต่ละคน ว่าทุกคนมาได้ประโยชน์หมดแล้ว คนเริ่มมีสติแล้วครับทุกท่าน คนบางคนเริ่มมีสติขึ้นมาแล้วครับ เริ่มเห็นภาพลางๆแล้วครับว่าประตูแดนประหารได้เปิดอ้ารับแล้วเรือนจำเปิดประตูอ้ารับแล้วและกำลังมีคนโบกมือเรียก มาพี่ มาพี่มานี่มานี่ ทุกท่านครับน่ากลัวไหมครับเหมือนแม่นาคพระโขนงไหมครับมานี่ มานี่ แขนยาวเห็นไหมครับเหมือนแขนยาวเห็นไหม ขอบคุณพี่สายฝนครับ วันนี้คนที่กำลังจะตาย คนกำลังจะตายจะไม่โกหก คำพูดน้ำเสียงทุกคำที่พูดออกมานะครับเริ่มจะพูดความจริงและเริ่มที่จะไม่หลงตัวเองแล้ว สังเกตง่ายๆครับมีคนไปอวย มีคนบางคนไปอวยเขาเขาจะบอกว่าไม่คุยเรื่องคดีวันนี้แค่อยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก ย้อนหลังภาษาเขาเรียกว่าการสารภาพผิด ว่าภาษาก็เรียกว่าการสารภาพผิดคือการบรรยายความรู้สึกในหัวใจที่เคยเก็บไว้นานมากเหลือเกิน ผมจับกระแสนี้ได้จริงๆครับทุกท่าน ผมจับกระแสนี้ได้จริงๆผมจับกระแสของความทุกข์ ผมจับกระแสของความจริงจากคำพูดคือน้ำเสียงที่เริ่มมีเหตุผล เริ่มจะมีเหตุผลมาแล้วหลังจากที่ตัวเองรู้ตัวว่าจะใกล้ตายหรือ ใกล้ถึงวาระสุดท้ายในการที่จะต้องไปติดคุกติดตารางหรือไม่อันนี้ไม่ทราบ นะครับ จำเอาไว้ครับ จำไว้เลยนี่คือหลักอาชญาวิทยาหรืออาชญาวิทยาได้ทั้งหมด ความเย่อหยิ่งทรนงหายไปเยอะเลยในการพูดจา ตาลอยๆ อันนี้ผมไม่อยากตีความนะครับว่า ดื่มหรือเปล่าแต่อันนี้ผมอาจจะไม่ตีความแต่ว่าแค่สงสัยแต่ว่าอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้นะครับทุกท่าน เขา เริ่มจะมีสำนึกกลับขึ้นมาแล้วเริ่มนะครับผมใช้คำว่าเริ่มนะครับ เริ่มที่จะมีสำนึกกลับขึ้นมาแล้วหลังจากที่ การสืบพยานต่างๆของเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนหนึ่งคุณฟ้าใสส่วนหนึ่งแต่เราคุยกันด้วยหลักเหตุผลนะคุณฟ้าใสพี่ฟ้าใส ผมจับกระแสโดยใช้สติของผมโดยเอาอคติออกไป ผมกำลังเอาอคติออกไป นะครับเอาอคติไปแล้ววิเคราะห์เขาตามหลักอาชญาวิทยา ผมวิเคราะห์ผู้ชายคนหนึ่งตามหลักอาชญาวิทยา ผมดูเขาสิ ดูเขาว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ ทำไมแววตาหรือคำพูดแม้แต่คนไร้เข้าไปอวยยังบอกว่าไม่คุย มีคนเข้าไปอวยเราเชื่อว่าคุณอย่างนั้นคุณอย่างนี้อ๋อไม่คุยเรื่องคดีครับ ทำไมถึงไม่คุยเรื่องคดีรู้ไหมครับ เพราะคำอวยหรือคำยกย่องต่างๆเหล่านั้น ไม่มีผลสำหรับเขาอีกต่อไปแล้ว กำลังใจของเขาถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ขึ้นศาลและถูก บันทึกอยู่ในเทปของศาลและ จากตัวเขาเองเขาได้ประเมินสถานการณ์ตัวเขาเองแล้วว่าการสืบพยานของเขานั้น สอบไม่ผ่าน ทุกท่าน ผมเชื่อว่าสอบไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นวันนี้คำอวยต่างๆคำเยินยอสรรเสริญต่างๆไม่มีผลสำหรับเขาเพราะเขารู้ตัวเขาเองแล้วว่า กูอาจจะไม่รอด โอกาสที่จะไม่รอดสูง จึงเกิดการ ระเบิดออกมาทางสีหน้าอารมณ์และคำพูด สวัสดีพี่ลมหายใจแห่งรักนะครับ นะฮะ อันนี้กลัวผมไม่เห็นใช่ไหมครับเลยส่งมา3ชุดเลยนะ <laughs> นะผมเห็นพี่แล้วนะครับพี่ลมหายใจแห่งรักนะครับคุณพรทิพย์ บางคนอาจจะบอกว่าเขาสร้างภาพ บางคนบอกเขาสร้างภาพให้สงสารบางคนบอกว่าเนี่ยคือความจริง คิดนะครับเราต้องคิดเอง ผมคิดเอง นะครับ ผมได้เห็น คนหมดหวังในแววตา ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาสร้างภาพแบบนี้ในเวลานี้นะครับทุกท่านจำไว้นะครับ คนความเป็นความตายส่วนใหญ่เขาจะสร้างกำลังใจให้สู้ นะ <coughs> ได้ครับเดี๋ยวจะอธิบายตรงนี้นะครับ การที่จะไปพรรณนาถึงคุณงามความดีรักครอบครัวเคยทำบุญทำกุศล เคยไปมอบของนู่นมอบของนี่ไม่เกี่ยวกับการกระทำความผิดนะ ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่กระทำความผิดอยู่นะ ครับ ทางอัยการก็มีสิทธิ์ที่จะถามค้านได้ว่าเคยต้องคดีอะไรมา ก็หักล้างจนเกลี้ยงเลย การใช้ชีวิตแบบชาวบ้านช่วยคนนั้นช่วยคนนี้เป็นคุณงามความดีครับเป็นบุญครับ แต่ไม่ใช่เหตุผลที่จะมาหักล้าง ไม่ใช่เหตุผลที่จะมาหักล้างข้อกล่าวหา สวัสดีคุณแสงตะวันคุณอมรรัตน์ ไม่ใช่เหตุผลครับสิ่งที่จะหักล้างข้อกล่าวหาได้คือความจริง คือความจริงเท่านั้น ถ้าตัวตั้งต้นหรือสารตั้งต้นไม่ใช่ความจริง มีการโกหกกันในศาล นะครับ มีการโกหกกันในศาล ศาลจับได้นะครับผมจะบอกให้ ประสบการณ์ศาลสูงมากคุณไม่ต้องห่วงครับ ประสบการณ์ของศาลสูงมากคุณคิดว่าคุณจะไปเล่านิทานหลอกเด็กเหรอ ไม่มีทางครับทุกท่าน ไม่มีนิทานหลอกเด็กในศาลเพราะศาลไม่ใช่เด็ก นะ จิตวิทยาความรู้วัยวุฒิคุณวุฒิศาลพร้อมหมด คุณ ไม่ได้มาหลอก FC วัตถุกินหญ้าของคุณเขาถึงจะเชื่อ ศาลไม่ใช่ FC ของคุณศาลคือคนที่มีความพร้อมทุกด้าน วัยวุฒิคุณวุฒิสติปัญญาจิตวิทยาครบหมด อย่าคิดหลอกศาลผมจะบอกให้คิดผิด นะครับ สิ่งที่อ้างทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคุณงามความดีรักลูกเหลือเกินรักเมียเหลือเกินไม่ใช่เหตุผลที่ศาลจะลดโทษ ไม่ใช่เหตุผลที่ศาลจะนำมาพิจารณาในเรื่องของการพ้นผิด ย้ำมันเป็นเพียงการเบิกความแบบน้ำนะภาษาเขาเรียกว่าแบบน้ำเป็นน้ำอ่ะไม่ใช่เนื้อ คือมันไม่เข้านะไม่เข้าเนื้อมันไม่มีประโยชน์ในรูปคดี มันไม่มีประโยชน์ต่อคดีทุกท่าน นะฮะ สิ่งที่ควรจะมีสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อคดีคือคุณต้องหักล้างว่า เส้นผมมาอยู่ได้อย่างไร อุปกรณ์ที่ใช้ตัดมันตรงกันได้อย่างไร DNA ถ้ามีตรงกันได้อย่างไรวันเวลานอคือไทม์ไลน์ ทำไมจึงอ้างไม่ได้ นี่คือสิ่งที่จะเป็นเครื่องปรุงนะฮะ เครื่องปรุงที่ฝ่ายโจทก์เขาใส่ลงมาเพื่อต้มยำทำแกงคุณ นะซิงโคตอนผู้เชี่ยวชาญต่างๆคือเครื่องปรุง ในการที่เขาจะใส่ลงไปในหม้อเพื่อต้มคุณแกงคุณให้คุณเปื่อยและคุณก็ต้องเข้าคุก แล้วผมดูแล้วนะฮะแต่ละอย่างเป็นส่วนผสมชั้นดี แต่ละอย่างที่จะใช้ต้มยำทำแกงคุณเนี่ยเป็นส่วนผสมชั้นดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นท่านผู้การด็อกเตอร์นักวิทยาศาสตร์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชพยานบุคคลที่เห็นคุณ วัตถุพยานต่างๆนี่คือวัตถุดิบชั้นดีในการที่จะต้มยำทำแกงคุณในการส่งคุณเข้าเรือนจำ หรือแดนประหาร น่ากลัวนะครับทุกท่าน ภาษาเขาเรียกว่าสติแตกหรือจิตมันหลุด การพูดจาออกมาก็จะเริ่ม ที่จะ คายความจริงออกมา เราจับกระแสจากคำพูดเขาได้กันได้จากการที่เขาพูดนะครับทุกท่าน ฟังดีๆนะครับ คลิปนั้นเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมเพิ่งจะเห็นว่าเขาพูดความจริงอยู่ในนั้น และมีการคุมอารมณ์ตัวเองอยู่ในนั้น ไม่โกรธไม่ยินดียินร้าย ทุกท่านได้ดูคลิปนั้นไหมครับตอนกลางคืน มีใครได้ดูไหมครับตอนกลางคืน ใครได้ดูช่วยกดหัวใจรัวๆมาหน่อยนะครับใครดูกดหัวใจรัวๆมาหน่อยนะครับ